ค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมยอดเขา มีบ้านคนด้วยนะ สูงสูง ในตัวเมืองนั่นแหละ อีกฝั่งหนึ่ง อ๋อ วันนี้สงสัยมีนักท่องเที่ยวมานะ ถึงว่าเห็นคนมา เขาเปิดให้ชม นี่ขึ้นมาชมวิวบนยอดเขานะคะ วิวของแบงฟอร์ดคอมมูน เห็นแม่น้ำทางซ้ายเลย บ้าน
Kan du gå hit upp?
เดี๋ยวขึ้นไปอีกพักหนึ่งนะคะ Sweden ก็แปลกแปลก อันนี้เป็นดอกหญ้าข้างทางนะคะเนี่ย อันนี้ขึ้นมาบนภูเขา ดอกหญ้าสวยสวยเนี่ย ถ้าถ่ายรูปไปให้ดูไม่บอกนะ พวกคุณไม่รู้หรอกว่ามันเป็นดอกหญ้า เห็นข้างทางสวย เดี๋ยวไปต่อ ใส่รองเท้าส้นสูงมาอีกแล้ว แล้วก็นุ่งกระโปรงมาด้วยนะวันนี้นะ ขึ้นมาดูไอ้วัดตรงนี้สิ หินที่เขาตั้งไว้นะ แล้วก็ดอกเดซี่ ขึ้นเอง กำลังขึ้นสวยสวย ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะเนี่ย แม่น้ำ อันนี้สูงสุดแล้ว เขาสลักว่ายังไงไม่รู้หิน Till minne av สงสัยของกษัตริย์มั้ง มันอ่านไม่ได้ค่ะ